ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับน้ำตาไหลกันเป็นตามๆกันครับ เมื่อแฟนเพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งโพสต์ข้อความนี้ครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านพ่อเอกแม่หน่อยครับ ก็ได้มีการโพสต์รูปลูกสาวนะครับ ซึ่งกำลังหันหลังอยู่แล้วก็มองหน้าไปที่ทะเลนะครับ และเขียนข้อความครับเอาไว้บอกว่า ใครจะรู้ว่าวันหนึ่งจากนักร้องธรรมดา ร้องเพลงทั่วไปจะกลายเป็นที่รู้จักทั่วประเทศ อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน บางทีก็เหมือนฝันไปนะครับ นี่คือข้อความจากทางด้านพ่อเอกแม่หน่อยครับ ได้มีการโพสต์เอาไว้บนแฟนเพจนะครับ หลายคนก็เข้าไปให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ชื่นชมในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับพ่อเอกเนี่ยโพสต์เอาไว้นะครับ บอกว่าใครจะรู้ว่าวันหนึ่งนักร้องธรรมดา ร้องเพลงทั่วไปนะครับ จะกลายเป็นที่รู้จักทั่วประเทศ อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนครับ บางทีก็เหมือนฝันไปโห กินใจเนาะทุกคนได้ฟังข้อความนี้แล้ว รู้สึกยังไงบ้างนะครับ ก็รู้สึกดีเนาะรู้สึกว่า เราเชียร์คนไม่ผิดจริงๆครับ ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งก้าวเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงนะครับ ก้าวเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำครับทุกคนน้องมาทำให้ ทุกคนมีกำลังใจในการสู้ชีวิตครับ เป็นไอดอลของคนสู้ชีวิตจริงๆ ใครจะไปรู้นะครับว่าเด็กนักร้องที่ร้องเพลงตามตลาดนัดเนี่ย โอ้โห ร้องได้ทีละ 10 บาท 20 บาท เปิดหมวกร้องเพลง จะกลายเป็นคนที่รู้จักทั้งประเทศแบบนี้ เป็นศิลปินระดับประเทศขนาดนี้ครับ ไม่หนำซ้ำนะครับ คนเนี่ยทั่วโลกรู้จักอุ๋งอิ๋งเยอะอีกเหมือนกันนะครับทุกคน และต้องบอกแบบนี้เลยนะครับว่าสตอรี่เรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งที่เราได้ทราบกันมาครับทุกคนน้องลำบากมาเยอะครับอุ้มอิ้มคิดว่าไม่มีอะไรบังเอิญแน่นอนครับนะครับ ชาติที่แล้วอุ๋งอิ๋งอาจจะเป็นนักร้องดังระดับประเทศก็เป็นได้ ชาติที่แล้วอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขากำหนดมาให้อุ๋งอิ๋งเป็นศิลปินที่จะดังในวันนี้ก็เป็นได้นะครับ อันนี้อุ้มอิ้มก็ เชื่อแบบนั้นว่าทุกอย่างไม่มีสิ่งบังเอิญแน่นอนครับ และเชื่อว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรที่เป็นไอดอลของใครหลายๆคนอ่ะเป็นไอดอลของคนสูงอายุได้ครับทุกคนคิดดูสิ มันเป็นเรื่องราวมหัศจรรย์นะ น้องเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆ คนรวมถึงอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองครับทุกคนในการสู้ชีวิตในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะครับ ทุกคนอีกหนึ่งท่านเลยที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือพ่อโจเลยนะครับ คนที่ให้โอกาสน้องมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ขาดพ่อโจไปก็ไม่ได้อีกเหมือนกันครับ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ทีมงานหลังบ้านเขาก็หนักหน่วงเช่นเดียวกันครับ กับการทำงานเพื่อที่จะปลุกปั้นเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับทุกคนเนาะซึ่งจังหวะโอกาสเวลานะครับที่มาอยู่ตรงนี้ครับ ศิลปินท่านอื่นมาอยู่กับบอสโจอาจจะไม่ดังก็ได้นะครับ ศิลปินท่านอื่นมาให้บอสโจปั้นอาจจะไม่ดังก็ได้ แต่นี่เป็นอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นคนที่เขากำหนดมาแล้วว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นคนที่ คนรู้จักทั้งประเทศนะครับทุกคน นี่แหละคือสิ่งที่ สำคัญมากที่สุดนั่นก็คือคนที่ให้โอกาสน้องนะครับแล้วก็บวกกับดวงพ่อโจดวงอุ๋งอิ๋งเนี่ยเหมือนกับว่าหลวงปู่เสือเนาะตอนนั้นได้มีการทักเอาไว้เนาะว่าดวงเหมือนสมพงษ์กันนะครับทุกคนเนาะ จังหวะเวลาแล้วก็โอกาสพอได้มาเจอกันแล้วเนี่ยทำให้สองคนนี้คือแบบ ดังเปรี้ยงเลยนะครับทั้งพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาสร้างปรากฏการณ์ให้กับหมอลำนะครับคนไม่เคยดูหมอลำก็มาดูหมอลำเพราะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนอย่างวันนี้เราได้เห็นแล้วว่าอย่างแม่เฟิร์นอย่างเงี้ยนะครับทุกคนที่ ได้มีการนะครับ เขาเรียกว่าอะไรแม่เฟิร์นนะครับ ได้มีการ สารภาพบอกว่าไม่เคยดูหมอลำมาก่อนมาดูหมอลำเพราะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะนี่แหละคือมันเกิดขึ้นแล้วครับกับสิ่งมหัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้นนะครับเนาะก็ โอ้โหวันนี้พ่อเอกโพสต์แบบนี้นะครับอุ้มอิ้มก็รู้สึกว่า คือรักพ่อเอกเลยอ่ะใครจะรู้ว่าวันหนึ่งจากนักร้องธรรมดาร้องเพลงทั่วไปจะกลายเป็นที่รู้จักทั่วประเทศอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนนะครับบางทีก็เหมือนฝันไปทุกคนต้องบอกแบบนี้นะครับว่า จริงๆนะชีวิตคนเราไม่แน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากทำอะไรก็รีบทำนะครับ แสดงออกถึงคนที่เรารักก็รีบแสดงออกครับอย่างวันนี้อุ้มอิ่มแสดงออกความรักถึงพ่อแม่แสดงออกความรักต่อน้องอุ๋งอิ๋งแสดงออกความรักแสดงความรักออกให้ทุกคนได้ดูกันว่าอุ้มอิ่มรัก FC แฟนคลับที่ดูอุ้มอิ่มอยู่ตรงนี้นะอุ้มอิ่มก็บอกกับทุกคนนะครับทุกคนเนี่ยแหละคือมันเป็นสิ่งที่ไม่รู้ว่าชีวิตคนเราไม่แน่นอนบางทีแบบ อาจจะดีอาจจะร้ายนะครับทุกคนเนาะมันก็ไม่แน่นอนหมดนะครับวันพรุ่งนี้นะครับอุ้มอิ่มก็อาจจะ คือทุกคนอ่ะไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าความตายแขวนคอทุกบาทย่างนะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วทำดีนะครับเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละที่เขาทำดีแล้วก็ครอบครัวน้องเนี่ยทำดีให้พวกเราเห็นเป็นตัวอย่างของประชาชนนะครับและผลดีก็ตอบแทนเขาจนถึงทุกวันนี้นะครับทุกคนเนาะอ่ะ สุดยอดมากๆนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนได้อ่านข้อความพ่อเอกแล้ว รู้สึกยังไงบ้างนะครับส่วนตัวมิมเองก็รู้สึกแบบนะ เราภูมิใจเนาะที่พ่อเอกคิดแบบนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยครับว่า เมื่อก่อนที่อุ๋งอิ๋งเข้ามาในวงการเนี่ยคนยังรู้จักไม่เยอะนะครับทีเนี้ยด้วยพลังนะครับของ FC แฟนคลับ นะครับด้วยพลังของ FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ที่รักน้องมากมายนะครับก็เลยทำให้นะครับ กระแสของน้องเนี่ยยิ่งดังไปเรื่อยๆครับทุกคนคนจนสู่ หมอลำลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน2รางวัลครับทุกคนอันนี้ก็การันตีได้แล้วนะครับว่าคนรู้จักทั่วประเทศว่าอุ๋งอิ๋งคือ ขวัญใจมหาชนตัวจริงนะครับนะ ดีใจนะครับดีใจมากๆที่พ่อเอกโพสต์แบบนี้นะครับทุกคน วันนี้คือหลากหลายเรื่องราวมากๆครับที่มันเกิดขึ้นเนาะทุกคนวันนี้เนี่ยอย่างสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งไปไลฟ์นะครับแล้วคนเนี่ยแห่ไปซื้อน้องครึ่งล้านนะทุกคนภายในชั่วโมงเดียวอ่ะทุกคนคิดดูสินะครับศิลปินโอ้โหดังๆที่แบบทำงานมาเยอะๆยังทำไม่ได้เท่านี้เลยอันนี้คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องคือคนที่เกิดมาเพื่อดังเนาะคนที่เกิดมาเพื่อมีชื่อเสียงจริงๆอ่ะสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับยอมนะครับยอมอุ๋งอิ๋งจริงๆนะครับวันนี้ก็คนแบบรักแล้วก็เอ็นดูน้องแบบอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับนะโหสุดยอดมากแล้วก็ขนลุกมากกับคำพูดของพ่อเอกแม่หน่อยนะครับที่โพสต์เอาไว้นะครับบนแฟนเพจนะครับทุกคนขนลุกอะเรารู้สึกขนลุกอะจากคนธรรมดาคนนึงนักร้องตามตลาดนัดแบ่งข้าวกับแม่ทานอะจานเดียวอะอุ๋งอิ๋งแบ่งข้าวกับคุณแม่ทานนะครับทุกคนเหมือนที่น้องพูดบนเวทีอะจะกลายมาเป็นนักร้องดังระดับประเทศขนาดนี้แล้วก็อยู่ที่แฟนคลับ FC แหละครับทุกคนที่ช่วยกันนะครับดันช่วยกันเชียร์น้องนะครับจนมาถึงฝั่งฝันเนาะจนมาถึงทุกวันนี้ก็อยู่กับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคนด้วยนะครับที่รักแล้วก็เอ็นดูน้องนะครับก็สุดยอดกันทุกคนเลยนะครับดีใจนะครับดีใจแทนน้องนะอ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับรักทุกคนครับ